สัมภาษณ์ outfit ของคนที่มา Concert เพราะว่าตั้งแต่เดินมาเนี่ยแบบว่า Blink ไทยบอกเลยว่าจะเต็มมากๆ
Are you happy to be back in your hometown? Yes. Yeah? Of course. Jisoo, how do you feel? Hot?
So, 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 so hot.
สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเบลก็จะไป Concert Blackpink นะคะ ก็คือที่ประเทศไทยนั่นเองทุกคนอาจจะเห็นเบลไปที่เกาหลีมาแล้วนะคะ เบลก็ไปที่ไทยด้วยนะคะ รอบนี้เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าแบบเออไปเที่ยวกับเพื่อนคนไทยมันน่าจะแบบ joy อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า Concert ที่เกาหลีก็ค่อนข้างแบบคนยังไงอะคือคนเขาไม่ค่อยแบบกรี๊ดกรายก็อย่างที่เบลพูดนะคะ ก็สามารถไปลองดูได้นะ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันกับคอนไทยว่าเออว่ามันต่างกันยังไงนะคะ คือวันนี้เราก็แต่งตาแบบวิงมาก เพราะว่าเราเป็น Blink นะคะ ตาเราก็ต้องบิงบลิงเกี่ยวไหม คือจริงๆก็ everyday look อะก็แค่แบบหาอะไรแบบบิงบิงมาเต็มๆเพิ่มเท่านั้นเองนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเบลจะติดเพชรนะคะ ใต้ตา คิดว่าจะติดเพชรใต้ตาหรือมันควรติดอันดับสุดท้ายว่าต้องกรีดอายก่อนปะขอกรีดอายก่อน คนดูงงแล้วหนึ่งจ้า เขียนขนตาปลอมข้างล่าง มันเหมือนใต้ตาเลอะเลยอะเนี่ย ควรจะช่างมันไหมหรือยังไง ก็ดูไม่แย่ อย่างนี้ไปแหละ ติดเพชรจ้า เขียนคิ้วจ้า วันนี้เราไป Concert กับโยชินะคะ พี่โยชิ แต่ว่าชุดวันนี้เบลก็บอกเลยว่าจัดแน่นจัดเต็มกว่าที่เกาหลีแน่นอน คือเบลไปคอนวันที่สองใช่ปะเมื่อวานเบลเห็นแบบเออคนเขาแต่งเต็มกันอยู่นะว่าไป คือถ้าเป็นที่เกาหลีเบลคือแบบขนาดวันนั้นที่เบลแต่งรอบนั้นใช่ปะก็คือเบลอะดูเยอะมากสำหรับที่เกาหลีนะ คือเขาไม่ค่อยแต่งกันอะคือคนไทยก็คือเหมือนจะแบบไปขึ้น Concert แทน Blackpink หนึ่งนะคะ แต่งเต็มกว่า Blackpink อีก ซึ่งเราก็เช่นกัน เรียบร้อย เดี๋ยวเบลจะไปเปลี่ยนชุดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมเราจะยิ่งใหญ่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อน
Blackpink in your area.
โอเค เป็นชุดแล้ว แต่ว่ายังไม่ดูชุด เดี๋ยวว่าเราจะทำผมนะคะ อันนี้จะแบ่งข้างหน้าก่อนนะทุกคน แล้วก็เราจะเอาช่วงประมาณนี้ แบ่งออกมาเป็นเปียอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถัก เราได้ผมอย่างนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะม้วนผมช่วงช่วงที่ไม่ได้ถักเปียทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็แก้กันผมเสีย ก็ม้วนผมไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ ก็ม้วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาผมตรงนี้นะคะ ก็มัดขึ้นไป เห็นไหมเนี่ยทำอย่างนี้ ยกอันนี้กับอันนี้ขึ้นมา ทำอย่างนี้มันจะได้ไม่เห็นยางนะคะ มัดผมสักนิด เสร็จแล้วผมเราได้ไหมทุกคน ทาเล็บก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องรีบออกละ คนนี้ก็คือ finish look นะคะ ก็จะมีเป็นกระโปรง กระโปรงขาสั้นอย่างเงี้ย อืมอันนี้ก็จะเป็นแบบซีทูบราวนะคะ แล้วเบลก็ติดที่เป็นเพชรสายนี้ให้ดูแบบ วิ้งวับมากๆ เดี๋ยวมีอีกไม่จบ เดี๋ยวเราจะ insert ทั้งตัวให้ดูอีกทีตอนไปคอนแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นปลอกขานะคะ จะใส่ตรงขา ก็อันนี้เป็นปลอกแขนนะจ๊ะ เบลก็ไม่รู้มันเยอะไปไหม เดี๋ยวขอลองใส่ก่อนนะ อืม เหมือนไปเหมือนไปขึ้น Concert <laughs> พอใส่ขามันจะดูเยอะขึ้นปะเนี่ย มันต้องเห็นกระจกเต็มแฮะ เดี๋ยวขอไปดูกระจกเต็มแป๊บ ทุกคนพอลองใส่ปลอกขาเมื่อกี้แล้วมันก็ดูเหมือนจะโอเคนะ ก็คือถ้าไม่โอเคก็ค่อยๆเปลี่ยนละกันเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันที่หน้าคอนนะคะ
Blackpink in your area.
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันแถวแถวบริเวณ Concert แล้วนะคะ ตอนนี้เบลอยู่ที่ เอ็ม บี เค นะคะ ก็มารอก่อนที่จะไปเข้าคอนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาสัมภาษณ์ outfit ของคนที่มา Concert เพราะว่าตั้งแต่เดินมาเนี่ยแบบว่า Blink ไทยบอกเลยว่าจะเต็มมากๆ ก็เดี๋ยวจะลองไปสัมภาษณ์ดูว่าคนที่นี่เขาแบบเลือกสไตล์การแต่งตัวยังไง แล้วก็มาคอนบัตรอะไรกัน แล้วก็แบบเมนใครนะคะ เดี๋ยวเราไปหาคนที่แบบ outfit เด็ดๆกันดีกว่าไป ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้คนที่แบบแต่งตัวเลิศมากนะคะ วันนี้สามคน วันนี้แต่งตัวเป็นลุคอะไรคะ
อยากได้ inspire มาจากเจนนี่ที่เป็นแบบ type girl ก็เลยอยากใส่แบบเป็น leather jacket ใช่ประมาณนี้
อ๋อ นี่แล้วคนนี้ล่ะคะ
ค่ะก็แต่งเพราะว่า match ด้วยกันใส่สีชมพูแล้วก็สีดำค่ะ ให้มันเข้ากับคอนเซปต์สีประจำวง Blackpink ค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะ
ก็คืออยากได้แบบเป็นหนัง แล้วก็ข้างล่างแบบน่ารักหน่อย ข้างบนก็คือแอบเซ็กซี่นิดนึง เป็น Blackpink สีดำ
มีความ Blackpink มากเลยสามคนนี้ อันนี้มาบัตรอะไรกันคะ
อ่า A A สองค่ะ
อ๋อมา
เอสองเหมือนกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นใครกันบ้างคะ
เมลิซ่าค่ะ
เมลิซ่า
เป็นพี่ Jisoo ค่ะ
พี่ยูซู
Rosé ค่ะ
โอ้ย Jisoo เหมือนกันเลย โอเคขอให้สนุกกับคอนวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้สนุก
ขอบคุณค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับพี่ตี๋กับพี่บีนะคะ ก็วันนี้แต่งตัวลุคอะไรคะ
เอ่อลุค black black ไว้ก่อนแบบ black ทุกอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แบบเท่ๆแดนเซอร์แบบแดนเซอร์
แบบแดนเซอร์ อันนี้พี่ตี๋คะ
พี่ตี๋ขอแบบไม่ร้อนไว้ก่อนครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเป็นลม เพราะว่าสภาพเราไม่ค่อยได้ครับ เราต้องแบบว่าเอาเรื่องสุขภาพไปก่อนก็เลยมาแบบว่าสบายๆเย็นๆ ขอแบบเย็นๆไว้ก่อน
อ๋อแต่ก็ยังคงมีความสีชมพูอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับผม ตอนแรกจะใส่สีเขียวมาแล้ว น้องบีห้ามไว้ บอกว่าอย่าประกอบกวน Concert เขานะ เออ ให้ใส่สีชมพูครับ
พี่เด่นเลยนะพี่ใส่สีเขียวเนี่ย
ใช่
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอให้สนุกนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ วันนี้น้องแต่งตัวสไตล์ไหนมา
เป็นสไตล์แบบสาวโฮเมโลค่ะ
อ๋อสาวโพเมโลอืมโพเมโลจริง <laughs> แล้วคนนี้ล่ะ
ก็มั่วๆเอาครับ
มั่วๆแต่มีความ Blackpink มากเลยนะ
เริ่มเป็นดำกับชมพูเฉย
อ๋อเริ่มเป็นดำกับชมพู อันนี้อันนี้มาโซนไหนกันคะ
มาโซนบัตรนั่งค่ะ โซน E
โซนนี้มาบัตรนาง อันนี้เมนใครกัน
เม Rosé ทั้งคู่เลยค่ะ
ทั้งคู่เลย อ๋อ โอเคได้ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้สนุกกับ Concert โอเคค่ะ บ๊ายบายระยะสามห้านะคะ
ใช่ครับ
วันนี้แต่งลุคอะไรมาคะ
อ่าอันเนี้ยคือเห็นเขาแต่งแบบ black กับ pink อะเยอะ ก็เลยแบบลองแบบ contrast กับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ว่าแล้วมาสีขาวเลย แล้วก็คนนี้ล่ะคะ
ครับก็แต่งสบายๆครับ
ไม่ร้อนเหรอคะ
ก็ นิดนึงอะ
อ่าตอนนี้ยังไม่ร้อนนะ แต่ว่าถ้าเข้าไปในคอนนะอาจจะต้องดูวิธี
น่าน่าจะร้อนมากอยู่นะคะวันนี้ อันนี้เป็นเมนใครคะ
อ่าของนี่เป็น Lisa ครับผม
ลิซ่า
ใช่
แล้วคนนี้ล่ะคะ
Rosé ครับ
อ๋อ Rosé อันนี้มาบัตรอะไรกันคะ
อ่าบัตรยืนฮะ เอ สอง ครับ
อ๋อ เอ สอง
เอ หนึ่ง ครับ
นี่ก็ เอ หนึ่ง เหมือนกัน เผื่อเราไปวนๆเจอกันในหลุมนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้สนุกกับ Concert นะคะ
Blackpink.
In your area.
ทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางไปเอ่อไปเข้าคอนนะคะ เพราะว่าโยชิอะได้เข้าไปดู sound check แล้วเราไม่ได้เข้าไปดู sound check เราก็เลยต้องไปต่อคิวคนเดียวนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังรอเข้า Concert นะคะเจอน้องเบ
ผู้ร่วมชะตากรรม
ผู้ร่วมชะตากรรมดีนะเราไม่ได้เข้าไปคนเดียว เพื่อนเข้าไปแล้วอ่ะเหงาแล้วอ่ะ เข้ามาแล้วนะคะกำลังจะไปโซน เอ หนึ่ง ทุกคนโยชิน่ารักมากโยชิเดินมาข้างหลังเพื่อที่จะรอเรานะคะโยชิไม่อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปเจอโยชิเราจะไม่เหงาแล้ว เราจะมีเพื่อนแล้วนะคะ อยู่กับโยชิแล้วนะคะเย้ เราอยู่ใกล้กับที่เด็กเต้น
อัปเดตสถานการณ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมง ห้าโมงสี่สิบแปด
แต่คอนเริ่มหนึ่งทุ่ม
แต่ก็เต็มแล้ว
แต่ก็เต็มแล้วเราจะต้องนั่งนั่งยมอยู่ตรงนี้ก่อนคอนเริ่มประมาณชั่วโมง
ที่เลือกตรงนี้เพราะว่าปลอดภัยนะ
เพราะว่าปลอดภัยใกล้เด็ก เราจะเต้นกับเด็กนะคะ เราจะอยู่กับเด็กเราจะเต้นกับเด็กวันนี้
ดีนะ
คนไปหมดแล้วนะคะไปยืนเบียดกันหมดแล้วนะคะ อยู่กับพี่มินนะคะ มาคนเดียว
มาคนเดียว
ดีนะน้องทักหา
เออใจแข็งนะ
ใจแข็ง
มาคนเดียวคือแบบหน่วยมากเลยนะตอนแรกอะฉันก็แบบ
จริงแบบพี่มาอยู่กับหนู ตอนแรกก็เหมือนจะไม่ได้อยู่ด้วยกันสุดท้ายก็เราก็หากันจนเจอนะคะ เออเออ เออ ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วแต่คิดว่าไม่ได้ได้ไม่น่าน่าจะทุ่มครึ่งได้ดูนะคะ
Hi, จีซูค่ะ สวัสดีค่ะ โรเซ่ค่ะ สวัสดีค่ะ ลิซ่าค่ะ
วันนี้มีคนมาเชียร์มาให้กำลังใจเยอะเหมือนเมื่อวานเลย 어
Oh.
제 네, but but yesterday <clears throat> เหมือนแบบมีคนเป็นลมก็เลยแบบเอ่อพี่ๆที่ standing นะคะอย่าอย่าผลักกันอย่าดันกัน เพราะว่ามันดูค่อนข้างแออัดมากๆ ก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัยของทุกคนค่ะ Be safe, okay?
So no pushing today, and let's all have a really fun night. Very excited.
ทุกคนร้อนไหมคะ ไม่ร้อนเลยเหรอ <laughs> พวกหนูร้อนกันมากเลยค่ะเนี่ย Wow, did you guys have fun?
Thank you guys all for coming today. Jisoo, how do you feel? Hot?
So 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 hot. I like it.
언니 언니 try 덥다.
ร้อนมากๆค่ะ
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 ใช่ ใช่ค่ะ There you go, making me a liar. Begging you for more. That I go, starting on the fire. Oh no, no, oh no. I really like it. I love you and me, dancing in the moonlight. I don't wanna fall, don't wanna play this game of love. Hard to trust, feels too good. Everything I need is on the, everything I need is on the ground.
ดีใจมากที่เอ่อได้มา perform solo ของหนูแล้วก็ solo ของ Rosé ด้วยเหมือนกันเป็น you know first time in Thailand.
Oh, yes, yes, yes.
solo stage.
I know what you said.
เออก็เลยดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนแบบรอคอยวันนี้มานานมาก ๆ เหมือนกัน <laughs> ก็เออรู้สึกดีใจอ่ะอืมบอกไม่ถูก
I don't know what she said, but yeah.
너무 행복해서 약간 말이 약간 잘 안 나와.
어. 어, 맞아, 맞아. Are you happy to be back in your hometown?
Yes.
Yeah? Of course. We're really happy to be here in Lisa's hometown.
Because you like Thai food.
Yes. <laughs> I I have eaten too much Thai food. My stomach is about to explode.
Only how do you feel, Jisoo? Good?
Yes.
จีซูร้อนมาก จีซูบอกว่าร้อนมาก
Jennie, are you happy too?
Yes, I'm so happy. So happy.
อยู่ช่วงรอเปลี่ยนชุดมาช่วงสุดท้ายนะคะ
I 몰라 애매모호한 내 맘. 우연이기에 좀 수상해. You 널 닮은 듯한 슬픈 멜로디 이렇게 날 울리는데 굳이 너여야만 하는 이유 묻지 마. 그저 내 곁에 stay with me. It goes a little something like la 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 la.
Photo time.
Two,
Let's go.
Two, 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 two,
Whoa.
And 언니 오빠들, our dancers. Oh!
Y G X.
Y G X. Y G X. What's up? What's up? Y G. What's up? Y G S. Y G S. Is Brandon here?
Okay, okay. Brandon, where's Brandon?
Brandon!
Brandon! เดี๋ยวเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ We'll see you soon.
I'm so happy tonight and ขอบคุณมากๆค่ะ
Okay.
คิดถึงมากๆเลยค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ And this is our last song.
Mm-hmm.
Oh no. As if it's your last, so we want everybody to have the best dance ever. Let's go.
Let's go!
As if it's your last.
Give me a little bit of this.
Tonight, thank you to our crew, our band, our dancers, members, and of course our Blinks. Thank you so much. Mwah. 지금까지 제니, Lisa, Rosé, 지수, 블랙핑크였습니다. So much. Have a good night. Blackpink, Blackpink, Blackpink,
Black
Pink in your area.
Concert จบแล้วครับ
Concert จบแล้ว
เย้ มีคนทำพัดหล่นนะครับ
แต่ก็ได้มา
ใครทำพัดหล่นครับ
ใครทำพัดหล่นคะ หนุกมาก
สนุกมาก แล้วก็
เมื่อยมาก
ง่วงนอนแล้ว
หนุกมาก เมื่อยมาก
เพราะว่ามาตั้งแต่เช้านะครับ
โยชิตื่นเช้ามาก โยชิมาตั้งแต่สิบโมงอ่ะ
สิบเอ็ดโมง ตอนแรกจะมาสิบโมง แต่ว่า
ไม่ไหว
ไม่ไหว
คอนจบแล้วนะคะ ทุกคนก็เริ่มทยอยกลับ ยังดูคึกครื้นเพราะคนเพิ่งออก เพราะคนเพิ่งออกมา